วางแผนสอบเข้าแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะใน tcas หกสิบเจ็ด ต้องสมัครสอบวิชาอะไรบ้าง อันนี้เป็นสรุปจากสภาคณบดีนะคะของแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยว่าในปีนี้นักเรียนที่จะเข้าศึกษาต่อในส่วนของแพทย์แผนไทยประยุกต์ต้องสมัครสอบวิชาอะไรบ้างไปดูกันนะคะ แน่นอนอันดับแรกค่ะใช้คะแนน จี แพค เพราะฉะนั้นรักษาเกรดเฉลี่ยดีๆ จี แพค หก ภาคเรียนใช้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะในสนามสอบแรกจะใช้คะแนน ที แกต นะคะค่าน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที แพท หนึ่ง ค่าน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะส่วนสนามสอบที่สองเนี่ยจะใช้คะแนนอังกฤษคณิตศาสตร์หนึ่งฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ค่าน้ำหนักคือตัวที่น้องต้องดูนะคะ อย่างเช่นถ้าในสนามสอบที่หนึ่งเนี่ยน้องจะเห็นว่า ที แกต กับ ที แพท หนึ่ง มีค่าน้ำหนักมากกว่านะคะวิชาละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้นใครอยากเข้าแพทย์แผนไทยประยุกต์วางแผนทำคะแนนสอบในสนามสอบที่หนึ่งให้ดีค่ะ ส่วนในสนามสอบที่สองน้องต้องได้คะแนนดีอย่างไล่เลี่ยกันเพราะว่าอะไรเขาใช้ค่าน้ำหนักอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นทุกวิชาสำคัญเหมือนกันหมดนะคะ เรามาทวนอีกรอบหนึ่งอังกฤษนะคะคณิตศาสตร์หนึ่งฟิสิกส์เคมีชีวะ เพราะฉะนั้นใครอยากเข้าแพทย์แผนไทยประยุกต์เตรียมตัวดีๆนะคะนี่คือค่าคะแนนที่เขาสรุปออกมาแล้วว่าในปีนี้ใช้คะแนนอะไรบ้างและค่าน้ำหนักเท่าไหร่น้องคนไหนที่กำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะคะและยังไม่มั่นใจว่าน้องพร้อมหรือยังกับการลงสนามสอบจริง เราจะบอกเสมอว่าอย่าใช้สนามสอบจริงเป็นสนามสอบซ้อมมือเพราะคะแนนในสนามสอบจริงเป็นคะแนนที่ใช้ยื่นเข้ามหาลัยนะคะตอนนี้โครงการ พี ที แคท ยังเปิดรับสมัครอยู่นะคะน้องสมัครเสร็จเข้าสอบได้เลยทันที การสมัครสอบมีทั้งสองรูปแบบค่ะเราเปิดโอกาสให้เด็กไทยทุกคนสอบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะหรือถ้าเกิดน้องอยากดูคลิปเฉลยวิดีโอรายข้อน้องสามารถสมัครแบบเสียค่าใช้จ่ายได้ก็จะได้เรียนคอร์สเฉลยวิดีโอรายข้อจะมีการสอนเทคนิคทำข้อสอบในนั้นด้วยนะคะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พี ที แคท ดอท คอม นะคะ